สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ทันหุ้นบ่ายค่ะ วันนี้พุธที่ 21 มีนาคม 2555 นะคะ อยู่กับธนวรรณ ปันทโชติค่ะ ภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะ ยังมีจังหวะที่มีการพักฐานบ้างนะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์หลายสำนักนะคะ มีการประเมินค่ะว่าการพักนั้นไม่น่าจะลึกนะคะ เป็นการพักระยะสั้นเท่านั้น หลังจากนี้น่าจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ซึ่งดูจากฐานการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติที่ยังคงทยอยซื้อสุทธิเข้ามาไม่ขาดสาย ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะดันให้ดัชนีหุ้นไทยนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ช่วงปิดตลาดนะคะ บวกขึ้นมาแรงหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ ช่วงเช้าตลาดหุ้นไทยมีความผันผวนนะคะ เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ แต่ว่าพอปิดครึ่งเช้าจริงๆ ปรากฏว่าย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจตรวจสอบกันนะคะ รวมไปถึงภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะคะ ล่าสุดบ่ายนี้เป็นยังไง หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนั้น ปิดตลาดในแดนลบนะคะ ล่าสุดตลาดฟิวเจอร์ปรากฏว่าปรับตัวบวกขึ้นมานะคะ ฝั่งของสหรัฐค่ะ ฟิวเจอร์ของดาวโจนส์บวกขึ้นมา 24 จุด NASDAQ บวก 4 S&P 500 บวก 2.80 นะคะมาดูบรรยากาศการซื้อการขายตลาดหุ้นในเอเชียบ่ายนี้กันบ้างนะคะ โตเกียวลงไป 60.65 นะคะ สิงคโปร์ร่วงลงไป 10.46 ค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงร่วง 97.22 นะคะ เวทไต้หวันบวกสวนทางขึ้นมา 9.24 จุดค่ะ มาดูภาพรวมของตลาดหุ้นมะนิลานะคะ บ่ายนี้ลงไปแล้ว 46.91 อินโดนีเซียบวกขึ้นมา 3.52 มาเลเซียบวก 0.68 นะคะ โซลร่วงลงไป 13.58 ค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาทองคำมีการปรับตัวสำหรับบ้านเรานะคะ เพราะว่าราคาทองคำในตลาดโลกปรากฏว่าลงไปแตะที่ระดับ 1,650 เหรียญต่อออนซ์นะคะ ทำให้ราคาขายบ้านเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ 24,000 ขายออก 24,100 นะคะ รูปพรรณรับซื้อ 23,649 ขายออก 24,500 บาทค่ะ ทิศทางของบาทไทยเช้านี้เปิดตลาดแข็งค่าขึ้นนะคะ เปิดที่ 30 บาท 73 สตางค์ถึง 80 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดไปเมื่อวันช่วงเย็น 30 บาท 76 สตางค์ถึง 80 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ มาดูเซ็ตบ้านเรากันนะคะ ปิดครึ่งเช้าย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ ลงไป 0.10 จุดนะคะ ดัชนีนั้นปรากฏว่าร่วงลงไป 1.15 จุดนะคะ ยืนที่ 195.45 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 15,555 ล้านบาทค่ะ ตลาด MAI นะคะครึ่งเช้าย่อตัวลงไปในแดนลบเช่นกันค่ะ ลงไป 0.44 นะคะ ยืนที่ 294.54 มูลค่าการซื้อขายเฉียด 500 ล้านบาทค่ะ มาดู 10 อันดับหลักทรัพย์กันนะคะ 10 อันดับหลักทรัพย์ตัวแรก DTAC ค่ะคุณผู้ชม DTAC เช้านี้บวกขึ้นมาได้เกือบ 5% นะคะ ขึ้นมา 3 บาท 25 สตางค์ยืนที่ 79 นะคะ ในขณะที่ทุนธนชาติบวกขึ้นมา 3% กว่าๆนะคะ ขึ้นมาได้ 1 บาทค่ะ 32 บาท 50 สตางค์นะคะ PTTGC บวกขึ้นมา 1 บาท 25 สตางค์นะคะ ปิดครึ่งเช้ายืนที่ 71 บาท 50 สตางค์นะคะ จะเห็นว่าหุ้นตัวกลางๆ เริ่มที่จะมีแรงขยับนะคะ ในขณะที่ตัวใหญ่ๆนั้นอาจจะเริ่มมีการพักบ้างนะคะ แบงก์ตัวใหญ่ๆ หลังจากที่เมื่อวานขึ้นมาแรงนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการพักลงไปบ้างแล้วนะคะ SCB เช้านี้ลงไป 1 บาท 50 ตังค์นะคะ ยืนที่ 149 บาท ปตท.ลงไป 4 บาทค่ะ ยืนที่ 351 บาท IVL ลงไป 25 ตังค์นะคะ ยืนที่ 38 บาท 50 ตังค์ แจ๊สราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ 2 บาท 88 ตังค์นะคะ แบงก์กรุงเทพลงไป 3 บาท 50 ตังค์ในเช้านี้ค่ะ กันกุลบวกขึ้นมาได้เกือบ 4% นะคะ ยืนที่ 19 บาท 50 สตางค์ K-Bank ลงไป 3 บาท 50 สตางค์นะคะ ยืนที่ 155 บาท 50 ตังค์นะคะ ปัจจัยที่จะต้องจับตาบ่ายนี้นะคะ มีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินด้วยนะคะ ก็จะส่งผลหรือเปล่าต่อหุ้นในกลุ่มแบงค์นะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์หลายสำนักประเมินกันไว้แล้วนะคะ ว่าไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่ มาดูปัจจัยบวกกับปัจจัยลบสำหรับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้กันต่อเลยนะคะ ปัจจัยบวกที่ล่าสุดเนี่ยมีการประเมินออกมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตัวเลข GDP ค่ะ ธนาคารฮ่องกงแบงค์นะคะมีการคาดการณ์ค่ะว่าเศรษฐกิจไทยปี 55 จะขยายตัว 5.5% นะคะ แล้วก็จะขยายตัวเฉลี่ยปีละ 5% ใน 5 ปีข้างหน้านะคะ ในขณะที่สเปนประมูลขายตั๋วเงินได้ 5,000 ล้านยูโรนะคะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2553 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยจากธนาคารกลางจีนนะคะที่มีการเปิดเผยว่า 5 ธนาคารพาณิชย์ของจีนที่เป็นขนาดใหญ่นั้นมีฐานเงินทุนที่แข็งแกร่งกว่าเกณฑ์ถึง 11.5 นะคะ สำหรับบ้านเรามีผลประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะที่มีมติให้ขยายเวลาการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลออกไปอีก 1 เดือนจนถึง 30 เมษายนนะคะ ปัจจัยลบก็ยังคงมีอยู่ให้เห็นนะคะอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจนะคะที่ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณนะคะว่าเศรษฐกิจของเขาเข้าสู่ภาวะถดถอยในรอบ 2 ปีนะคะครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าจะหดตัวในปีนี้ซึ่งสอดคล้องกับเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศยูโรโซนนะคะที่คาดว่าจะหดตัว 0.5% ในปีนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีปัจจัยที่ทาง IMF เชื่อนะคะว่าเศรษฐกิจจีนกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวนะคะอย่างค่อยเป็นค่อยไปและจะมากกว่านี้นะคะแล้วก็จะมีการชะลอตัวอย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับการประชุมที่จะต้องจับตาในบ่ายนี้ก็คือการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะมาลุ้นกันดูค่ะว่าดอกเบี้ย 3% นั้นจะมีการปรับลดลงไหมนะคะหรือจะคงไว้ในระดับเดิมเพราะตอนนี้เสียงของนายแบงค์แต่ละแบงค์นั้นก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันบางเจ้าประเมินว่าน่าจะลดเพื่อที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวเศรษฐกิจบางเจ้าคิดว่าน่าจะคงไว้ที่ 3% เพื่อที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตต่อเนื่องนะคะก็ต้องจับตาบ่ายนี้นะคะส่วนช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะเราจะมาวิเคราะห์หุ้นกันค่ะกับนักวิเคราะห์นะคะซึ่งวันนี้คุณรณกฤษ สารินวงศ์จาก Country Group นะคะจะมาวิเคราะห์แล้วก็เปิดสายคุณผู้ชมนั้นได้สอบถามหุ้นรายตัวกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ